วันนี้กินไก่ทอด ไก่ยำหมูกรอบ นี่น้ำยำ น้ำยำหมูกรอบ วันนี้จะยำหมูกรอบกิน จี๊ดเลยเผ็ดมาก อร่อย หั่นหมูกรอบแล้ว
ยั่วๆ จ้า
อร่อยมากเลยบิว
ยำหมูกรอบยั่วๆ จ้า
แม่สองทัพพี พ่อมึงก็สองทัพพี พ่อมึงสาม แม่สอง โอ้ย เน้นๆ เน้นๆ บิวไม่กินแล้วบิวจะเสียใจนะจ๊ะ มาทุกคนกินข้าวกัน ป้ากินข้าวก่อนนะ หิวข้าวมากเลย
เมื่อบอกแม่ว่าไม่กินข้าวเยอะ
วันนี้กิน
สิ่งที่แม่ทำ
สองอย่างวันนี้